ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำภาพลักษณะแบบนี้ให้ขอบของรูปภาพที่เราได้มานั้นฟุ้งกระจายแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมพาทำกับ CapCut เวอร์ชัน PC ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC อีกแล้วครับสำหรับหลายๆคนนะครับหันมาทำปกคลิปด้วย CapCut นะครับหรือว่าบางคนก็อาจจะไปถนัดในส่วนของ Canva ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะทำภาพที่เป็นแบบนี้ แล้วให้มันขอบเบลอๆให้มันดูกลมกลืนกัน เดี๋ยว CapCut PC จัดให้แบบง่ายๆเลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
ให้เพื่อนๆไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นก็นำเข้าภาพที่เพื่อนๆต้องการทำปกคลิป หรือว่าอยากจะเอาไปทำเป็นภาพแบบไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ก็กดนำเข้าในส่วนของ สิ่งที่ต้องการนะครับ ในนี้ผมก็จะเลือกทั้งรูปภาพและก็ภาพพื้นหลังที่ผมเตรียมเอามาไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนำเข้า จากนั้นสิ่งแรกให้เพื่อนๆนำภาพพื้นหลังมาใส่ก่อนนะครับ มาใส่ปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆต้องการเอาภาพนี้ไปทำเป็นปกคลิป เราจะต้องทำให้อยู่ในอัตราส่วน 16:9 ให้เพื่อนๆมาเช็คตรงนี้ครับ อัตราส่วน แล้วเลือก 16:9 แสดงว่าภาพที่เราหามามีอัตราส่วน 16:9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราไปเพิ่มภาพกันครับ เดี๋ยวผมพาทำสักหนึ่งภาพก่อนนะครับ สมมุติผมเลือกภาพนี้ดึงลงมา อยากจะปรับให้ไทม์ไลน์ตรงนี้มันพอดีนะครับ อย่าลืมไปกดตรงที่ซูมให้พอดีนะครับปุ๊บมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ถัดมาเพื่อนๆก็จะต้องไปลบพื้นหลังของภาพออกนะครับ โดยไปที่คำสั่งนี้เลย cut out ในหมวดหมู่ของวิดีโอนะครับ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะมีคำว่า cut out อัตโนมัติ แตะ1ครั้ง ภาพพื้นหลังก็จะหายไป ตรงนี้เราสังเกตดีๆนะครับ ถ้าสมมุติเราเลื่อนภาพขึ้นไป ขอบด้านล่างมันก็จะตัดตามรูปภาพนั่นเอง วิธีการจัดการง่ายๆ เราใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Mask นั่นเองครับ ถัดจาก Cut Out จะเป็นคำว่า Mask กดเข้าไป แล้วให้เพื่อนๆเลือกลองดูแบบแนวนอนก่อนนะครับ เราก็ดึงลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วเราก็ปรับในส่วนของขนนกหรือไอ้ตรงนี้นะครับ มันสามารถปรับตรงนี้หรือเพื่อนๆจะเลื่อนลงมาปรับ ขนนกตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ ขอบก็จะฟุ้งกระจายเบลอได้แล้วครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนในส่วนของการเบลออีกแบบหนึ่ง ให้เพื่อนๆเลือกในส่วนของมาร์กที่เป็นรูปวงกลม จากนั้นเราก็ขยายนะครับ ให้มัน เกินภาพของเรามาหน่อยนึง แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ปรับขนนก แบบนี้ ถ้าสมมติขนนกมันไม่ค่อยโอเคนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงในส่วนของมาร์กได้ นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตามที่เราต้องการให้ขอบเบลอนั่นเอง ซึ่งในส่วนของมาร์กเนี่ยก็สามารถที่จะขยายออกด้านข้างได้ด้วยเนาะ ลองค่อยๆปรับดูนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้กดที่คำว่าพื้นฐาน เราถึงสามารถที่จะเลื่อนภาพไปทางซ้ายขวาได้ ก็ได้1ภาพแล้ว เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ทำสัก2ภาพนะครับ อีกภาพหนึ่งเราก็จะเอา ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง สมมติผมเอาภาพนี้ ถ้าเราอยากจะกลับด้านของรูปภาพจะอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นคำว่าภาพสะท้อนกระจกเงา หลังจากนั้นเราก็ไปลบพื้นหลังโดยไปที่หมวดหมู่ของวิดีโอแล้วก็เลือก Cut Out เหมือนเดิมครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเจอคำว่า Cut Out อัตโนมัติ ภาพพื้นหลังก็จะหายไป จากนั้นเราไปใช้คำสั่ง Mark นะครับ ให้เลื่อนภาพขึ้นมาสักนิดนึง แล้วไปที่คำสั่ง Mark ใช้วงกลมเหมือนเดิมครับ ขยายออก ให้เห็นภาพสัดส่วนที่เราต้องการ เห็นข้อศอกสักนิดนึง เสร็จแล้วเลื่อนลงไปหาคำว่าขนนก ค่อยๆเลื่อนปรับหรือเพื่อนๆจะกดค่อยๆกดขึ้นกดขึ้นแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนหา ตรงนี้สามารถปรับขึ้นปรับลงได้อิสระเลยนะครับ เอาเท่าที่เราคิดว่ามันโอเคนะครับ ถ้าขนนกมันฟุ้งจนเกินไปเราก็ลดลงมาได้ ลักษณะแบบนี้ ก็เข้าที่กันเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าสมมติอยากจะกลับไปปรับตำแหน่งของภาพให้ไปที่หมวดหมู่ของพื้นฐาน ถึงจะสามารถเลื่อนซ้ายขวาตรงนี้ได้ ถ้าเราต้องการให้ภาพที่เราเพิ่มขึ้นมาใหม่มาอยู่ด้านหลัง ในหมวดหมู่ของวิดีโอพื้นฐานเลื่อนลงไปข้างล่างครับ จะมีคำว่า layer ตอนนี้เราอยู่ที่รูปภาพที่อยู่ทางด้านซ้าย เราอยากให้ไปอยู่ข้างหลัง เรากดคำว่า layer 1ครับปุ๊บ เท่านี้ก็จะไปอยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราอาจจะเพิ่มข้อความสักเล็กน้อย วิธีการเพิ่มข้อความเหมือนเดิมครับ ไปที่คำว่าข้อความ แล้วเลือกที่คำว่าเพิ่มข้อความ โดยผมเลือกเป็นค่าเริ่มต้น กดที่เครื่องหมายบวกมาเลยครับ ตรงนี้ก็ขยายข้อความให้เต็มไปเลย แล้วเราก็ไปเพิ่มข้อความกันครับ ผมจะเพิ่มคำว่า about boy แล้วกันเนาะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปปรับนะครับสไตล์ตามที่ต้องการ เลือกได้เลยครับ อยากจะปรับสีอะไรตามตรงนี้ตามที่เพื่อนๆต้องการทำไปได้เลยครับ ปรับขนาด อาจจะมีส่องสว่างหรือไม่ใช้ก็ได้ ผมจะใช้เป็น Air Shadow ที่มันเป็น ลักษณะที่ขอบเหมือนกับเงาข้างหลังนะครับ เราสามารถปรับความเบลอตรงนี้ได้ ระยะทางตรงนี้ได้ แล้วก็ไปใส่ขอบสักนิดหนึ่งที่คำว่า Stroke แตะเครื่องหมายถูกต้องแล้วไปเปลี่ยนสี Stroke ผมเอาเป็นสีขาวนะครับ สามารถเลือกสีได้หลากหลายที่เลย ตรง Stroke นี้เราก็ปรับความหนาได้ เสร็จเรียบร้อยเราก็เลื่อนไปหาตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สมมุติมันใหญ่ไปก็ย่อลง ลักษณะแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพนะครับ โดยที่ผมอยากจะให้จากข้างล่างขึ้นข้างบนเป็นสีม่วงๆให้มันดูกลมกลืนกับภาพ ให้เพื่อนๆไปที่คำว่าสื่อ จากนั้นเลือกคำว่า Library แตะที่ลูกศรนะครับที่เป็นชี้มาทางซ้ายแบบนี้ แล้วให้เลื่อนไปหาคำว่าพื้นหลัง หาสีที่ใกล้เคียงเป็นตัวนี้สีม่วงนะครับ ผมก็ดึงลงมาได้เลยแบบนี้ครับ ในส่วนนี้มันไม่ได้เต็มให้เพื่อนๆสามารถปรับขนาดตรงนี้ให้มันเต็ม เราจะจัดการยังไงให้มันเหมือนกับฟุ้ง ทำวิธีเดียวกันกับรูปภาพก็คือไปที่คำสั่ง Mark เปลี่ยนเป็นแบบแนวนอนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเห็นข้างบนเราอยากจะกลับด้านอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นคำว่าย้อนกลับ สีม่วงก็จะอยู่ด้านล่าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ให้มันฟุ้ง หรือจะปรับตรงคำว่าขนนกก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วอยากจะให้ในส่วนที่ฟุ้งเนี่ยไปอยู่หลังสุดของรูปภาพนะครับ ก่อนที่จะอยู่ background ที่เป็นสีขาว ให้ไปที่คำสั่งพื้นฐานตรงนี้ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างครับ ให้แตะที่คำว่า layer 1 สีมันก็จะไปอยู่ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้ขอบภาพมันดูฟุ้ง แล้วก็มันดูกลมกลืนกัน เวลาเพื่อนๆเอาภาพคนมาใส่หลายๆคนในปกคลิป หรือว่าทำภาพที่จะเอาไปอวยพรวันเกิดหรือในวาระดีๆให้กับคนอื่นก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ซึ่งวิธีการส่งออกภาพเหมือนเดิมครับ มุมบนขวาของตัวเล่นนี้นะครับ จะมีขีด3ขีดกดเข้าไป แล้วเลือกคำว่าส่งออกเป็นภาพนิ่ง จากนั้นเราก็สามารถที่จะตั้งชื่อได้นะครับ สมมติคำนี้ บรรทัดที่2 ส่งออกไปยังเราก็เลือกนะครับว่าอยากจะให้ส่งไปที่ไหน ผมอยากเอาไปไว้ที่ Picture นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Open ความละเอียดสามารถปรับได้ตั้งแต่ 480p ไปจนถึง 4K เราเลือกแบบชัดไปเลยเนาะ แล้วก็รูปแบบสามารถเลือกได้เป็น JPEG กับ PNG ผมเลือกเป็น PNG นะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งออกได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพนิ่งที่เราส่งออกไป เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สังเกตว่าขอบด้านล่างมันก็จะฟุ้งกระจายนะครับทำให้ภาพที่เราเอามาใส่ซ้อนทับกันเนี่ยมีความกลมกลืน แล้วก็มีความเชื่อมโยงนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำภาพลักษณะแบบนี้ ให้มันมีขอบที่มันมีความฟุ้ง แล้วก็สามารถที่จะไปเชื่อมโยงกับภาพอื่นๆได้ เพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้กับการทำปกคลิป หรือทำโปสการ์ด หรือตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ